วันนี้เรามาเพิ่มเติมความรู้ กันในเรื่องของ คำว่าพิธีกองกูณ พิธีกองกูณนั้น เป็นเรื่องราวของ ถ้อยคำที่บัญญัติคำศัพท์ไว้ในศาสนาพราหมณ์ สำหรับ ผู้ที่นับถือ องค์พระวิษณุหรือว่า พระนารายณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่ เป็นมหาเทพที่ปกครอง สวรรค์ ที่เรียกว่าไวกูณ ดินแดนแห่งไวกูณ คำว่าไวกูณนั้นมีความหมาย มีที่มา เป็นไปในลักษณะใด คำว่าไวกูณก็คือคำว่ากูลก็คือ คำว่าคุณนั่นเอง คำว่าไวก็ รากศัพท์เดียวกันกับภาษาไทยซึ่งเป็นภาษา กับภาษาสันสกฤต ก็หมายถึงลักษณะของ การ ทำรงไว้ซึ่งคุณประโยชน์ทั้งหลาย ยามเมื่อใครก็ตามที่กระทำพิธีกองกูณก็คือ กองบุญกองกุศลนั่นเอง ในบัญญัติศัพท์ที่เทียบเคียงกับพระพุทธศาสนา ดังนั้น การที่ใครก็ตาม จะสามารถไปอยู่ใน ดินแดนไวกูณขององค์พระนารายณ์ได้นั่นก็คือ บุคคลผู้ที่ทำคุณประโยชน์คุณงามความดีทั้งหลาย ที่กระทำต่อสังคม กระทำต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ให้ได้รับคุณประโยชน์ทั้งหลายในการ ทำหน้าที่ ในการช่วยเหลือสงเคราะห์ ในชนทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าเป็นเรื่องของการบำเพ็ญบารมี ตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ซึ่งก็หมายถึงดินแดนแห่งพระโพธิสัตว์ จากเรื่องราวตำนานอวตารทั้งหลายขององค์พระนารายณ์นั้น จะสังเกตเห็นว่าองค์พระนารายณ์ ยามเมื่ออวตารลงมาครั้งใดคราใดแล้วก็ จะมาทำหน้าที่ในการปราบทุกเข็ญยุคเข็ญ ทุกครั้งไป ซึ่งพฤติกรรมลักษณะเช่นนี้ก็คือ การทำหน้าที่ของพระโพธิสัตว์ ดังนั้นดินแดนไวกูณ ที่ บุคคลใด จะสามารถ เข้าไปอยู่ได้หรือขึ้นไปอยู่ได้ นั้นก็ต้องทำพิธีกองกูล ทำพิธีกองกูลก็คือการสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อบูชาเหล่า องค์ธาตุองค์ธรรมทั้งหลาย อาทิเบื้องต้นก็คือ ธาตุทั้งสี่ ก็มีดินน้ำลมและไฟ ซึ่งการบูชาดินน้ำลมไฟนั้น ในพิธีกองกูลก็ สิ่งที่อุดมอันเป็นสัญลักษณ์ในการกองกูลก็คือการ ให้อาหารเป็นทาน บริจาคอาหารเป็นทาน เครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเมื่อกระทำแต่ละครั้งแล้ว ในคุณประโยชน์ทั้งหลาย ในการสงเคราะห์ เหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายแล้วเขาก็จะมีวิธีการมา เรียกว่าถวาย ผลงาน ต่อหน้ากองไฟ ซึ่งที่เรียกว่า กองกูล กองบุญกองกุศลให้ไฟ ให้กองไฟเนี่ยเปลวไฟเนี่ยเป็นสักขีพยานแห่งแสงสว่าง ที่จะนำทางไปสู่ ดินแดนแห่ง พระโพธิสัตว์ ซึ่งก็คือดินแดนแห่งไวกูลนั่นเอง ดังนั้นเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือพุทธ หรือคริสต์อิสลามทั้งหลาย รากศัพท์ทั้งหลายก็มาจากพฤติกรรม ของผู้ที่ทำหน้าที่ในลักษณะเดียวกันทั้งสิ้น อย่างศาสนาอิสลาม ก็มีอิหม่าม ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอิหม่ามก็คือพระโพธิสัตว์ โต๊ะครูก็คือพระครู โต๊ะอิหม่ามก็คือ พระโพธิสัตว์ ที่มีสถานที่ อย่างเช่นสถิตประจำสถานที่ ที่เหมือนดังเทวาลัยหรือว่าพุทธสถานอารามหรือว่าสำนักสงฆ์หรืออะไรต่างๆลักษณะนี้แหละ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวของลักษณะเดียวกัน แท้จริงก็ไม่ว่าจะบัญญัติ สำเนียงเรียบเรียงเป็นภาษาศัพท์ต่างกันแต่จริงๆก็หมายถึงพฤติกรรมเดียวกัน สำหรับศาสนาคริสต์นั้นก็คือ เหล่านักบุญทั้งหลาย นักบุญ บาทหลวงต่างๆทั้งหลายก็บาทหลวงก็คือนักบวช ส่วนนักบุญก็คือพระโพธิสัตว์ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู ต่างๆเหล่านี้ก็มีที่มารากฐานเดียวกัน ที่ได้ปรากฏเป็นพระศาสนา แต่สาเหตุที่ศาสนาฮินดูนั้นมีเหล่าเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย นั่นก็คือก็เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ทั้งนั้น ที่มีมากมายเหมือนดั่งเมล็ดทราย แท้จริงแล้วก็เป็นอย่างนั้น ส่วนศาสนาเต๋า ก็เต๋าหรือปราชญ์ เต๋าและปราชญ์ในจีนก็ลักษณะเดียวกัน เพราะไม่ว่าจะบำเพ็ญเป็นเซียน เซียนก็หมายถึงผู้ชำนาญ ก็หมายถึงความมีฌานในด้านต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นศาสนาใด การบำเพ็ญความสามารถทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นเรื่องของการสั่งสมทักษะทั้งหลาย หากใช้ไปในทางของผู้ฝักใฝ่ในการสร้างสมคุณงามความดีเป็นบารมีอะไรต่างๆ ก็นับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อไปบรรจบครบพร้อมมูลเดียวกันแล้วก็คือย่อมตรัสรู้เป็นระดับอริยบุคคล อริยบุคคล อริยาบุคคล อริยบุคคล อริยาบุคคล อริยบุคคล อริยาบุคคล เมื่อบำเพ็ญไปมากมายหลายภพหลายชาตินานๆเข้าก็สามารถตรัสรู้เป็นพระศาสดาได้ด้วยกันทุกผู้ทุกคน ซึ่งนี่ก็คือวันนี้เป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับเริ่มต้นด้วยคำว่าพิธีกองกูณฑ์ หรือและดินแดนไวกูณฑ์ขององค์นารายณ์อวตาร ดังนั้นไม่ว่าศาสนาใดก็ตาม จะเรียกขานในสำเนียงถ้อยคำอันแตกต่างกันประการใดก็ตาม แต่ก็ล้วนแต่มีที่หมายในเบื้องปลายสุดท้าย สุดท้ายปลายกับเดียวกันก็คือการตรัสรู้บรรลุเป็นพุทธะในถ้อยคำศัพท์ของพระพุทธศาสนาเป็นอริยบุคคล ซึ่งต้องผ่านการทำหน้าที่ทำคุณงามความดีทั้งหลาย และความรอบรู้มากมาย ผ่านความชำนาญทั้งหลายเหล่านั้น นั่นแหละคือความหมายเดียวกันกับคำว่าการทำพิธีกองกูณฑ์ที่แท้จริง เจริญมรรควิถี